สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้เนี่ยโอถ่ายคนเดียว ไม่มีตากล้องไม่มีพิธีกรคู่ ก็เลยอาจจะ เอ่ออาจจะไม่ได้เห็นหน้าโอนิดนึงนะครับ วันนี้โอจะมาโชว์รถที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอได้ลงคลิปไปว่าจะเป็นแคป ตัว เอ็น ที ตัวเริ่มต้นที่เป็นปี สองพันยี่สิบสองอ่ะตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังของโอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวมิดนะครับรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน เดี๋ยวโอจะมารีวิวว่าเอ่อความต่างของมันเนี่ยต่างจากตัว เอ็น ที ยังไงนะครับ ตัวนี้เอ่อจะเป็นแคป Prerunner เนาะไม่ให้รอช้าตามมาเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็น ที หรือตัวมิดนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเนาะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะครับเนี่ยสังเกตนี่เป็นไง แล้วก็ความต่างระหว่างตัวมิดกับ เอ็น ที นะครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นเด่นๆเลยก็คือนี่ครับ ไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกตัวมิดจะมีเข้ามานะครับ และที่เห็นเป็น จุดๆอย่างนี้นะครับเซ็นเซอร์ครับ ตอนนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ทั้งสองข้างเลยเห็นไหมครับ อ่า ไฟเนี่ยก็จะติดแบบออโต้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเปิด เป็นออโต้หรือว่าเป็นปิดเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยไฟก็ยังจะติดเหมือนเดิมนะครับ มันเป็น daytime นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะติดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถปิดได้นะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยล้อเนี่ยก็ยังจะคงลายเดิมนะครับ เพราะว่าลายเนี้ยมันดูดุดีนะครับเอ่อโตโยต้าก็เลยใช้ลายเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับ มาดูรอบคันครับ ความต่างของมันอาจจะไม่ได้เยอะจาก เอ็น ที มากนะครับ แต่ว่าออปชันมันก็มาพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยเห็นจุดสี่จุดเห็นไหมครับ ไอ้จุดสี่จุดเนี้ยคือเซ็นเซอร์หลังนะครับ เซ็นเซอร์หลังทั้งหมดเลย นี่ นะครับ แล้วก็ มีกล้องมองหลัง กล้องถอยหลังให้ด้วย อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าระหว่างตัว เอ็น ที กับตัวมิดเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยจะมี ไฟตัดหมอกแล้ว มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายในดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอ่ะ พอมาดูภายในละ ความต่างของมันเนี่ยเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวขอโอเปิดตัวแคปนิดนึง ความกว้างยังเหมือนเดิมนะครับ กว้างห้องโดยสารกว้างอยู่นะครับ กว้างมาก อย่างแรกเลยเบาะหนัง เห็นไหมครับ เบาะหนังและยังไม่พอครับ ปรับไฟฟ้ามาด้วยนี่ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นปรับไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในรุ่นท็อปทั้งหมดนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่รุ่น Mid แล้วนะครับ ข้างในเนี่ย ไฟเนี่ย ก็จะเป็นแบบออโต้นี่นะครับถ้าเราไว้ตรงนี้เนี่ยไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่มันต่างจากตัว Entry โดยสิ้นเชิงเลยนี่ หน้าจอของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะสามารถดูหนังฟังเพลงได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถสะท้อนจอขึ้นได้ด้วย สะท้อนจอคืออะไร ก็คือเหมือนที่โอเคยทำคลิปไปนะครับ เอารูปหรือคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์เนี่ยขึ้นจอได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อสายอะไรเลยนะครับ เป็นตัว Entry นะครับ ก็สามารถฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาวิดีโอหรือหนังหรืออะไรเนี่ยขึ้นจอได้ Mid เนี่ยตัว Mid เนี่ยแล้วก็ตัว High เนี่ยจะสามารถทำได้ เขาเรียกว่าระบบ Miracast นะครับ ระบบ Miracast นะครับ จะอยู่เฉพาะตัว Mid กับตัว High เท่านั้นนะครับ นี่จะขึ้นตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อสายเลย แล้วก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัย พวงมาลัยจะเบี้ยวๆหน่อย <laughs> พอดีไม่ได้หักกับพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี multifunction ทั้งสองแบบนะครับ ตัว Entry ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หุ้มหนังนะครับ อันนี้หุ้มหนังภายในเนี่ยจะเป็นหนังหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูข้างนะครับ เบาะแล้วก็ที่พนักพิงวางแขนนะครับ ที่เด่นๆก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปที่มีอยู่แล้วนะครับ วันนี้อาจจะถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พอดีตากล้องไม่อยู่นะครับ สิ้นเดือนด้วย อ่า ตัวนี้ครับ Eco Mode Power Mode ปุ่มเนี้ยยังจะมีอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ตัว Entry แล้วนะครับ ระบบขับขี่แบบประหยัด ระบบขับขี่แบบเร้าใจนะครับ สามารถเลือกเล่นได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะมีลูกเล่นนะครับแผงพวงมาลัยนะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ เดี๋ยวโอจะปรับตั้งเป็นภาษาไทยก่อนเนาะ สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ คือเหมาะกับลูกค้าที่แบบต้องการใช้งานแบบสะดวกสบายให้มันง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมเดี๋ยวโอพาไปฟังแคมเปญดีกว่าเนาะโอเคครับ อ๋อลืมบอกครับอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณแจ้งเตือนรอบคันนะครับ ก็คือเปิดปิดเซ็นเซอร์เนี่ยแหละ อันนี้ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ พาไปดูโดยรวมของตัว Mid เปรียบเทียบระหว่างตัว Mid กับตัว Entry แล้ว ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถ เอ่อโทรมาสอบถาม หรือโทรมาถามแคมเปญได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยโอจะมาแจ้งแคมเปญนิดนึงนะครับ แคมเปญตอนนี้ล่าสุดของ Toyota เลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยฟรีดาวน์ไม่ค้ำนะครับ สอง ฟรีดาวน์สาม ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยเงื่อนไขเนี่ยคำว่าฟรีดาวน์ไม่ค้ำเนี่ยคืออะไร ฟรีดาวน์ไม่ค้ำเงื่อนไขของเขาก็คือว่าขอให้ลูกค้าเนี่ยที่มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีนะครับ สามารถเอามาฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ อย่างที่สองอ่าอย่างที่สองเนี่ยก็คือขอให้เป็นพนักงานบริษัทนะครับ รับเงินผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือนนะครับ ทำงานเกิน สอง ปีทำงานเกิน สอง ปีนะ ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแคมเปญพิเศษเลยสำหรับคนที่มีรถแล้วหรือว่ายังไม่มีรถหรือเป็นรถคันแรกอะไรเนี่ยครับ อยากออกรถเนี่ยไม่ยากแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับโตโยต้านะครับ ถ้าลูกค้า มีเงินดาวน์อยากใช้เงินดาวน์โดยที่แบบไม่อยากผ่อนเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เรามีดอกเบี้ยพิเศษครับ พิเศษสุดๆเลยสุดมากๆ คือแบบค่ายอื่น ไม่มีดอกเบี้ยพิเศษอย่างนี้แน่นอนนะครับ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ้อ มีมีอีกเงื่อนไขนะครับ ฟรีดาวน์ไม่ค้ำแถม ขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยอ่ายังไงลองลองโทรสอบถามเข้ามาดูนะครับว่า เอ๊ะมันต้องเข้าเงื่อนไขอะไรตรงไหนยังไง หรือถ้าใครเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยติดแบ็คลิสต์ติดบูโรเนี่ยสามารถซื้อได้หรือเปล่า ถ้าให้ตอบจริงๆซื้อได้ไหมมันซื้อ มันซื้อซื้อไม่ได้แหละ แต่ว่าเราสามารถพลิกแพลงให้ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมอย่าอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ว่าเอ้ยเราติดอย่างนี้แล้วเราซื้อไม่ได้แน่นอน โทรมาปรึกษาเราก่อนนะครับ โทรมาปรึกษาโอก่อน ขออย่างเดียวนะครับ ลูกค้าเดิน statement นะครับ statement เนี่ยสำคัญมากนะครับเอ่อเราเข้าออกทุกวันทุกวันอาชีพพ่อค้าแม่ค้าได้หมดนะครับ ก่อสร้างเอ่อรับเหมา อะไรอย่างเงี้ยได้หมดขออย่างเดียวครับ เดิน statement เดิน statement เนี่ยสำคัญสุดเลยนะครับ ต่อให้เราไม่มี เอ่อหนังสือรับรองหรือว่าสลิปเงินเดือนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอจะช่วยเต็มที่เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อยแล้วครับ ยังไงโอขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ รอชมของดี อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ